ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผมนะครับ หลังจากที่เรามีการสไลด์นะครับ หรือการไล่ในกึ่งของสไลด์ยาวหรือเป็น นะครับสไลด์ทุยนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดก็มาไดร์หรือหนีบนะครับ หรือมาปัดลักษณะของปลายผม อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ให้ปลายลายชายแนวเส้นผมออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ การทำงานในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถเอาเทคนิคการทำงาน หรือวางรูปแบบในการคัดหรือการตัดในกึ่งของสไลด์ยาวก่อน ส่วนปลายลายชายแนว ที่เขาต้องการให้พลิ้วหวานนะครับ หรือการทำงานให้ลักษณะของปลายผมเนี่ยมีความช้อยนะครับ หรือการลักษณะของการโดนลักษณะของพลิ้วหวานหรือเป็น cooling อันนี้ก็คือการเอาเทคนิคหรือการทำงานมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงาน ส่วนงานคัดงานตัดเราวางกรอบโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ระดับคาง 2 ปลายลายชายแนวของโซนของซีกด้านข้าง ให้อยู่ระดับบ่า กรอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือสะบัด เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาปัด หรือเสยนะครับไปรวมกันอยู่ในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือแนวทางหรืองานเซตหรือลักษณะของงานจัดทรง ครับเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน อย่าลืมนะครับ การวางรูปแบบ การดีไซน์หรือการออกแบบ หรือการเอาแขนงกึ่งของเสริมสวยเนี่ยเราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงนะครับ หรือมาผสมผสานกัน บางท่านชอบลักษณะของงานไดร์ อาจจะใช้เป็นแปรงกลมไดร์ในกึ่งของฟาร่าเป็นลูกหรือเป็นลอนหรือเป็นหลอดนะครับ ส่วนบางท่านที่ชอบลักษณะของ cooling หรือลอนหลอดไฟฟ้า ท่านก็สามารถที่จะไดร์นะครับ หรือลักษณะของการม้วนลอนให้ออกมาเป็นสปริงหรือหลอดลอน ส่วนเคสนี้เขาต้องการให้ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของเส้นผมเนี่ยออกมาได้พลิ้วนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค หรือการทำงานหรือการวางรูปกรอบ หรือการเอาแขนง หรือการเอาสายงานของงานเซตทรงในกึ่งลักษณะของงานพลิ้วหวานนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับ หรือดิสพักดี หรือเป็น KTO Academy เอาเกร็ดความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงาน เอาความรู้ หรือเทคนิคต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์นะครับไป 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้ฟรีเช่นเดียวกัน ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานม้วนนะครับ หรืองานพลิกมือหรือการสะบัด หรือการใช้ตัวหนีบรีดนะครับ หรือปัดไปเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ขอบลายชายแนวในลักษณะของการม้วนหรือการงุ้มลักษณะของงอของเส้นผม อันนี้ก็คืองานเซตหรืองานจัดทรงในแนวของฟรีสไตล์ ส่วนหลายท่านที่ชอบ อาจจะมีลักษณะของการลง color cream ความหมายของอ๊อดก็คืองานทำสี หรืองานลักษณะของการลงไฮไลท์หรือ lowlight อันนี้จะทำให้เป็นกึ่งของมิติ หรือลักษณะของความสวยงาม ส่วนการเซตบางครั้งนะครับ เราสระอย่างเดียว เราเป่าให้หมาดนิดนึง แล้วก็ใช้เจลหรือมูสลูบปลายๆนิดนึง แล้วก็ใช้มือสะบัดสะบัดสะบัด ปลายลายชายแนวเส้นผมเขาจะออกมาได้พลิ้วหวานนะครับ อันนี้ก็คืองานเซตหรืองานจัดทรงในกึ่งของฟรีสไตล์ ส่วนหลายท่านที่ชอบลักษณะของงานม้วน หรือการทำหลอดลอน อันนี้ก็สามารถที่จะดีไซน์ หรือออกแบบหรือดีไซน์ในตามลักษณะของรูปแบบของทรง ส่วนการทำงานในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์หรือเป็นทุยฟรีสไตล์เนี่ย เพื่อนน้องเราสามารถที่จะแยกหรือแบ่งลักษณะของสัดส่วนต่างๆได้ ความหมายก็คือแต่ละชั้นที่เราลงกึ่งของมิติ เราสามารถที่จะเป็นงานดัดหรือเป็นงาน permanent ในลอนใหญ่ ๆ ความหมายก็คือใช้ lowlight นะครับ หรือการม้วนลักษณะของลอนใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นลักษณะของ curve คลื่นลอนนะครับ หรือลักษณะของ cooling ออกมาลักษณะของความสวยงาม ครับการทำงานหรือการดีไซน์ตรงนี้เราสามารถที่จะประยุกต์หรือมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงาน เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านที่เข้ามาชม หรือศึกษานะครับ หรือพัฒนา ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้อีก 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ ส่วนทางช่อง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT อ๊อด สมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกที่เราคัดเราตัดหรือเราสไลด์หรือไล่ลักษณะของทรง 2 นะครับก็คืองานดรายงานเป่าเซตหรืองานจัดทรง 3 ก็คืองานที่เราใช้เป็นตัวนะครับ หนีบนะครับ หรือบิดหรือพลิกมือหรือให้สะบัด หรือให้ปัดลายชายแนวก็ปัดเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง ให้มีลักษณะกึ่งของความ soft หรือพลิ้วนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT อ๊อดสมจิตนะครับ หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง TikTok อย่าลืมนะครับเพียงท่านแอดนะครับหรือ A กลม SOMJIT อ๊อดสมจิตนะครับหรืออ๊อด TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานซอย งานดัด งานทำสี งาน change color งานเคมี งาน straight หรืองานยืดลักษณะของผมตรง หลายแบบหรือการดีไซน์หรือการออกแบบต่างๆแขนงต่างๆที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ เช่นเดียวกันนะครับ ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนการดีไซน์หรือการออกแบบหรือการทำงานในกึ่งหลอดรอนหรือเป็นแนวกึ่งของ cooling หรือปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านล่าง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังอันนี้ก็คือการทำงานหรือการดีไซน์ในออกแบบนะครับ ส่วนทางห้อง YouTube ที่ออสแพน หรือแชร์นะครับประมาณ 1,300 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,300 กว่าตอนแล้ว ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับ แต่อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ศึกษาหรือพัฒนากันไปคู่ๆกันนะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับ มาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อน ให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่าน นะครับมีความสามารถมีการทำงานมีสายงานที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านอาจจะไม่ใช่ช่างเสริมสวย อาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ตลอดจนสายงานที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้กันช่องเดียว ตรงนี้ถือว่าเรามาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเรียวทางนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงาน ครับจบงานจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือหัวหรือลักษณะของหัวเขาเนี่ยออกมาได้ทุย การทำงานหรือการดีไซน์ตรงนี้ เราสามารถที่ใช้เป็นงานลาตีนะครับ หรือเป็น